สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รีวิวชีวิตหลังแยกทางอดีตสามี ไม่เคยขอค่าเลี้ยงดู ต่าย ชุติมารีวิวชีวิตการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างต่าย ชุติมา เพราะมีผลงานสร้างชื่อหลายเรื่อง อาทิเช่น ภาพยนตร์ Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น และหนีตามกาลิเลโอ และก่อนหน้านี้ Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ถูกนำกลับมาฉายให้ชมอีกครั้ง ในเทศกาลภาพยนตร์อย่างกรุงเทพกลางแปลงด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้ปัจจุบันจะมีอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน แถมยังเป็นขวัญใจของแฟนๆด้วย เพราะก่อนหน้านี้ได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นักการเมืองและนักธุรกิจ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก่อนจะออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ในปีพ.ศ. สองห้าหกสอง เพราะหลังจากที่เลิกลากันแล้ว ก็ยังช่วยกันดูแลลูกสาวอย่างน้องพิพิมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน และยังไม่เคยพูดถึงกันในทางที่เสียหายเลยด้วย โดยก่อนหน้านี้คุณแม่คนสวยก็เคยออกมาเผยแนวคิดการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยว่าไม่เคยขอค่าเลี้ยงดูเลย เพราะบอกเองเลยว่าไม่เคยอยากได้เงินจากใคร ไม่เคยได้ค่าเลี้ยงดูใดๆ มาเพื่อเลี้ยงเด็กคนนี้ มีแต่ตั้งใจทำงานเพื่อดูแลเขาให้ดีที่สุด และเมื่อเขาเติบโตมา เขาไม่จำเป็นต้องมาให้อะไรเราคืนทั้งนั้น ขอให้เขามีความสุข เข้าใจในสัจธรรมของโลกใบนี้ และปล่อยวางได้เร็ว แค่นี้หม่าม้าก็ตายตาหลับแล้ว แฮชแท็ก มีแม่เมื่อพร้อม ซึ่งจากตรงนี้ก็ทำหลายคนชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยกันเลี้ยงดูลูก และไม่เคยพูดถึงกันในทางที่เสียหายแล้ว ยังไม่เคยขอเงินค่าเลี้ยงดูลูกเลย และปัจจุบันก็ยังสามารถร่วมกิจกรรมของลูกด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการส่งลูกเข้าเรียนครั้งแรก หรือตอนไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนของลูกก็ตาม ก็เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะแม้จะจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันแล้ว แต่ยังช่วยกันเลี้ยงลูกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน และยังไม่เคยออกมาดราม่าเรื่องเวลาในการดูแลลูกเลย ในขณะที่หลายคู่ก็มักจะมีปัญหาเวลาในการเอาลูกมาดูแล ไม่ว่าจะน้อยไปหรือเจอยาก แต่คู่นี้ก็ไม่เคยมีแบบนั้นเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ